แล้วก็นี่ถ้าไม้ไม้ตายก็คือกดป้องกัน เนี่ยแล้วก็คืออันนี้เลือกได้
อ๋อแล้วก็เลือก
เนี่ย
อ๋อเลือกปี
เนี่ยมันเลือกปี
อ่าฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ robocafe ครับ
เอ๊ะหรือเคียวซากิ
เฮ้ย
เคียวสกิด้วย
เดี๋ยวค่อยยึดช่องที่หลัง
เคียวสกิด้วย
อ๋อ
วันนี้วันนี้
เออ
collab
เอ่อความมันกำลังมาใช่ไหมพี่เอก
วันนี้ collab collab ใช่ครับ
ก็
หลัง
หลัง
ติดลม
จาก
ที่เขา
รีวิว
ครั้งที่แล้วนะครับก็
ใช่ฮะ
บอกว่าเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก
จะเอาให้ครบทุกเข็มขัดแล้วเนี่ย
ติดใจ
ได้เลย
ไรเดอร์มันมันกี่ปีแล้ว
ติดใจ
โอ้หลายปีนะสามสิบ
โอ้ กี่ปีแล้ว
ทำ
ห้าป่ะที่มันฉลองล่าสุดสามสิบห้าตัวป่ะสามห้าสี่สิบเนี่ย
อ่าตอนตั้งแต่คูกะถึงนี่ก็ยี่สิบสาม
อ่า
ยี่สิบสามตัว
สามสิบกว่า
ใช่พอ
นั้นเราก็
แล้วก
คูกะ
ต้อง
็
สองพัน
ได้รีวิว
ก่อน
พอดี
เข็มขัดสามสิบกว่าเนี่ยเออ
หน้านั้นอีกสิบกว่าเรื่องก็
อืม
โหก็สามสิบกว่าสามสิบกว่าเรื่องอะ
อ่า เราก็จะได้เข็มเข็มขัดสามสิบกว่าเส้นละ
โอ้เยอะกว่านั้นครับเยอะกว่านั้นไปแล้วทะลุไปแล้วเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่เส้นเดียว
เกิด
เออใช่ใช่
ใช่เกิดมีพระรอง
มันอาจจะมีหลายเส้น
โอ้งั้นเกือบร้อยเส้นละ
เกือบร้อยซะอ้าวอ้าว
รีวิวกันเหนื่อยรีวิวกันเหนื่อยละตอนเนี้ยอ่า
มีอะไรให้ทำกันอีกเยอะนะฮะ
อันนี้ไรเดอร์อะไร
วันนี้ จี โอ
จี โอ
จี โอ
จี โอ รู้สึกจะเป็นตัวสุดท้ายของ
จี โอ อ่า
เฮเซป่ะ
เอ่อ ต้องนีโอเฮเซเขาจะเรียกว่านีโอเฮเซหรือเปล่าตั้งแต่ดับเบิลถึง
ใช่ไหม
จี โอ ก็เหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้
อ๋อ
มันยุค
อะไรนะเอ่อเฮเซก็คือ
คูก้า
ตั้งแต่คุกะถึง
คุกะ
คูกะ
ดีเคด
เดเคด
อ่าแล้วก็มาเปิดยุคใหม่ก็คือดับเบิลขึ้นมาถึงจีโอ
อ่า ดับเบิล ไล่ไปจนถึง จี โอ
จี โอ
อ่าแล้วเดี๋ยว
แล้วหลังจากจี โอ ก็จะเป็น
หลังจากจีโอก็จะเป็นเอ่อเรวะไปแล้ว
เลวะ
เลวะ
เรวะรู้สึกตัว
เลวะ
เลวะก็ไอ
แรกก็ซีโร่วันหรือเปล่าถ้าจำ ไม่ผิดน่าจะ
Zero One ใช่ไหม
ครับ
ซีโร่วัน
ไอตัวสีเขียวๆอ่ะ
ศิลวันเขียวเขียวดำดำเขียวเขียว
เออดำๆเขียวๆ
ครับ อันนี้ครับก็
อืม
ก็ถูกเลือกโดยพี่เอกนะครับ
อ่า เป็นตัวโปรด
<laughs> เรา เห็นดู
เพราะว่าต้องเป็นคนรีวิวครับ
มันสะใจดีนะฮะมันสะ
อ่า
<laughs>
ใจดีนะฮะมีการ
เขาสนุกเขาแหละตอนเนี้ย
มีการ
คือ
หมุนด้วย
คือไรเดอร์นี้เหมือนแบบมันย้อนเวลาไปได้อะไรใช่ไหม
คือเรื่องนี้มันเหมือนเป็นว่า
เหมือนใส่ นาฬิกาอะไรสักอย่างดูนิดหน่อยอ่ะ
ใช่ก็คือมันเหมือนเป็นการ เอ่อเหมือนเนื้อเรื่องในอนาคตมันเกิดขึ้นไปแล้วว่าแบบเอ่อเกิด ราชา ขึ้นมาแล้วก็แบบคือทำลายทุกอย่าง
อ๋อ ทำลายทุกอย่างทิ้ง
อ่าด้วยเขาอาจจะเจออะไรมาไม่รู้แต่ว่าเขาไม่โอเคก็คือเหมือนจะปกครองด้วยการอ่าแบบนี้
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มีเขาเรียกอะไรคนในอนาคตก็คือต่อสู้กับโอมะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อย้อนเวลามาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนอดีตเพื่อไม่ให้เกิด
อ๋อ อันนี้ก็คือร่างสุดยอดของ
ไม่ให้เกิด ใช่ใช่
ตอนที่อยู่โลกอนาคต
ครับ
ใช่เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดราชาคนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่า
เรื่องเรื่องเขาจะดำเนินจากท้ายแล้วก็มาที่หัวต้นเรื่องอีก
อ๋อย้อนไปย้อนมาเนาะ
ย้อนไปย้อนมา
ก็คือมันเล่นกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าเหมือนย้อนเวลาไปมา
ครับ ย้อนเวลาไปมา เนี่ยครับเข็มขัดเขาก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อือฮึ
อ๋อ
เข็มขัดก็จะเป็นอย่างนี้ครับตัวเริ่มต้นแล้วก็
เออ จะมีตลับเวลาปะ
คู่ของเขาก็จะเป็น Light Watch
ใช่
ที่เรียกว่า Light Watch
ไลท์วอทอ่า
Light Watch การ
นาฬิกาพลังของ
ของไรเดอร์
อะไรนะไรเดอร์
อ่ะฮะ
เออ
เนี่ยครับเขาก็จะเป็น เอ่อลูกลูกลูกพลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบัง อ่าผมเอาหลบละ
เนี่ยครับลูกพลังก็จะเป็นเหมือนวงแหวนหมุนได้ ก่อนจะทำอะไรเราต้องหมุนให้เป็นหน้า ไรเดอร์
อืม
แล้วก็มีเสียงตอบมานะครับแล้วก็กด
อืม เดี๋ยวลงละพี่เอกกำลังจะมันละ
พี่อย่าอย่าเอามือไปโดนตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นเขี้ยวมันเนี่ยอ่าใช่
เหมือนไปเคี่ยวอ๋อ
อ๋อ
อ่ามันก็เลยจะมีเสียง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ตัวนาฬิกาเนี่ย มันก็คือเขี้ยวเนี้ยเวลาไปใส่ มันก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเสียงกับไอ้ตรงเขี้ยวนี้ใช่ไหมเป็น
อ๋อเป็น เป็นตัว
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับนี่นี่ครับตรงนี้ตรงนี้
ตัวเลือกเสียง
เป็นตัวล็อก
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้ ไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไปเล่นกับเข็มขัด
เลือกเสียง
อ่า
อ่าแต่อันเนี้ยคือเป็นของตัวนาฬิกานี้
เป็นสวิตช์สวิตช์เปิด
ใช่อันเนี้ยเอ่อตัวนี้มันแกะ ใส่ถ่านได้ตรงนี้ครับต้องบิดหมุนออกมาปุ๊บ
อือฮึ
อ๋อ
อืม
ตรงนี้ครับ
จะเป็นที่แกะถ่าน
จิ้มตรงเนี้ยแล้วดันลงมาจะมีถ่านอยู่
อ่
อืม
เพราะส่วนมากบาง
า
ตอน
คนก็คือเอ้ยใส่ถ่านใส่ถ่านยัง
ตอนแรก
อ๋อ
ไงเพราะว่าหันไปข้างหลังปุ๊บไม่มีไม่มี
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แกะอะไรได้เลย อ่า
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่หาไม่เจอ
เออนั่นแหละแรกๆคนจะหาเจอ
แล้วหาไม่เจอแรกๆจะหาไม่
อ๋อ
ก็คือต้อง
เจอ ต้องบิด
ต้องต้องบิดบิด บิดดันลงมาครับ
อ่า
แล้วก็จิ้มแล้วก็ดันลงมาตัวนี้เป็นฝาถ่านครับ
อือฮึ
อืม
เอ๊ะไอไอไอเข็มขัดเนี้ยมันต้องใส่สองอันป่ะเหมือนมีรางให้ใส่สอง
อ่ามีให้ใส่สองอันครับ
มัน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 จำเป็นต้องใส่สองอันไหมหรือว่า
ก็ไม่จำเป็นครับก็คืออันเนี้ยมันเป็น
การ
ตัวแรกเลย
ล่างตัวล่างอ่า
ตัวล่าง
ตัวล่างแรก
ส่วนฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งเกาะ
ที่เอาไว้แปลงร่าง
เป็นเกาะใส่เข้ามาเป็นของไร
อ๋อ
ใช้
เดอร์ตัวอื่นๆ
ตัวอื่น
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้คือมันจะต้องย้อน
เหมือนเสริมพลัง
มันต้อง
ๆอืม
เป็นตัวเสริมพลัง
เขาเรียกอะไรย้อนเวลาไปไอตอนช่วงปัจจุบันนะก็คือมีพบกับไรเดอร์รุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
คล้ายๆกับแบบดีเคดอะไรเงี้ย
อ่าย้อน
อ่า
เออก็คือไม่เข็ดไม่เข็ดบันไดไม่เข็ดก็
เวลาไปเจอรุ่นพี่
ครับ
คืออยากเอาอีกดีเคด
อ่า
เอาอีกดีเคด
มั่วไปแล้วอ่า
จะได้รีรีเอา
จะได้
ลองลองดูว่าทำ
กลับมาเอาตัวเก่าๆมา
จี โอแล้วจะมั่วไหมก็นั่นแหละครับเออ
ใช่ ครับแล้วอันนี้ ในตัวหัวเข็มขัดถ้ายังไม่ใส่นี้ตัวเขาจะมีลูกเล่นอะไรไหมฮะ
ก็ในนี้เหรอครับมันเปิดเปิดสวิตช์ก็คือฝาถ่านจะอยู่ด้านหลังด้านหลังเนี่ยครับ
อ่า
อ่าฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็คือลูกเล่นก็คือถ้าไม่ใส่อะไรเลยก็กดปุ๊บหมุนมันไม่มีเสียงอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อต้องใส่
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ก่อนถึงจะมีเสียง
มันจะต้องเล่นคู่กับ Light Watch นะครับ
อ๋
ไลท์วอต
เพราะตัวเนี้ยด้านหลังเนี้ยคือมันตัวเป็น
อ
เป็นตัวบังคับ
เป็นตัว
ตัวเลือกเสียง
เลือกเสียง
เนี่ยเห็นเห็นแง่งตรงนี้ไหมครับ
อ่ามันจะไป
อือฮึเป็นรหัส
อ่ามันจะไปใส่เพื่อเป็นรหัสว่าตัวนี้ Light Watch นี่คืออะไร
อ่า รหัสว่าจะเป็นเสียงอะไร
ครับ
อ่าเป็นปีที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
อืม
อ๋อ
นั่นแหละครับอ๋อ
เอาเลยพี่เอกลองดูไหม
ส่วนใหญ่ลูกเล่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
มาลองดู
อ่าให้พี่เอก
เดี๋ยวผมถือ
ลองดู
ลองเลย
ให้
เมื่อกี้นี้ ลองดู
อ่า อ่า แตะปึ้งไง
เอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้นะครับ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
ใจไหม
เห็นไหม
<laughs>
เนี่ยครับก็มาถึงตรงนี้นะครับ
โอ้โห
อ่า แล้วก็ บิด
ลงหล่นแล้ว
<laughs> ต้องต้องต้องประคองไว้ก่อน
ระวังหล่น
หมุนเสร็จปุ๊บกด
<laughs> แล้วก็หมุนปุ๊บก็จะเป็นหน้าไรเดอร์นะครับเหมือนในหนัง
อ่า แล้วก็เสียบเข้าไป
อ่า แล้วก็เสียบเข้าไป
ก็เสียบตรงนี้ก็ได้พี่
อ๋อ
มาเสียบตรงนี้
คนจะได้เห็น
ผมซื้อ อ่า เสร็จแล้วก็ต้องกดปุ่มป่ะ
เสียบ
อ๋อไม่อันนี้เมื่อกี้ปิดสวิตช์ไปต้องเปิด
อ๋อยังไม่เปิด
อ่ะเอาใหม่
อืม
ก็เสียบเสียบไปเลย
เสียบไปเลยนะครับ
แต่ครับมันก็จะเป็นเสียง standby ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ต้องอ๋อมันเหมือนเสียงนาฬิกาใช่ไหม
standby อยู่เสร็จแล้วก็กดปุ่มด้านบน อ่าใช่
นาฬิกา
ตึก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 
รอรอให้เรา
แล้วเราก็กดปุ่มข้างบนตึ้ง
เราก็กดปึ้ง
อ่าแล้วก็หมุน
แล้วเราก็หมุน
แล้วก็หมุน
หมุนหนึ่งรอบ
อ๋อแล้วมันก็ ลองออกเสียง
แล้วก็จะมีมันจะมี มีเสียงปุ๊บข้างหน้ามันจะมีชื่อมีชื่อมีปีเห็นไหมสองพัน
อ๋อ
อ๋อสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
ก็คือเป็น
อ๋อ
นับปีที่ฉาย
ปีนี้ปีปัจจุบันที่ตัวนี้ออก
อ่า
ใช่
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
อืม
แล้วถ้าใส่ อ่าไรเดอร์ตัวอื่น
ก็คือใส่ใส่ตรงนี้ครับ
เราก็ใส่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาไว้แปลงร่าง
ใช่
อ่าฮะ
เอาไว้แปลงร่างอย่างเดียวเลยเป็น
เป็น
จี โอ เป็นอะไรพวกนี้
ก็สมมุติเอานี้ก็ได้
สมมติเอานี้ใส่ได้ปะ
อ่าได้ครับ
อ่า ได้เหมือนกันแต่ว่าอันอันอันเนี้ยก็คือ
อ๋
อื
กดมาแต่จริงๆ
อ
ม
มันต้องมีเสียง
อันนี้เป็นร่าง power up
อ๋อ
อืมแล้วก็อ่ะใส่
อ่า
แล้วก็ใส่
ใส่ไป
แล้วก็
แล้วก็กดอันนี้
แล้วก็
กดปุ่มเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นเสียง
เหมือนกันครับ
ให้มัน จบก่อน
กดไปเลยก็ได้พี่กดไปเลยอ่าแล้วก็รอรอรอถึงบิวอ่ะ
เอามันยังไม่ให้หมุนเหรอ
ไม่หมุนเลยก็ได้
โอ้ย พี่เอกใจร้อนนะ
ไอ้หมุนหมุนเลยก็ได้แต่ว่าถ้ารอจบมันก็จะเหมือนในหนังไงว่าแบบจนถึงบิว
อ๋อ
มันไล่เลย
แล้วค่อยหมุน
อ๋อมันจะไล่
ใช่
ไล่
ไล่ตั้งแต่คูกะถึงบิวครับ
ทุกทุก ทุกทุกทุกตัวไรเดอร์มารวมพลังกันในนี้ละ
อืม อ่าฮะ
อ่าใช่ครับ ก็คือเสียงมันจะยาวมาก
เสียงก็ยาวนานก็จะบอกเลยว่ามันนานมาก
คือถ้าจะเล่นเข็มขัดนี้พี่ว่าต้องแบบมีดูไปด้วยเล่นไปด้วยหรือเปล่า
มี
ก็แล้วแต่อรรถรสครับ
ด้วย เพิ่มอรรถรสมี
มีไหม เพิ่มอรรถรสนะ
อรรถรสในการเล่น
มี
ยิ่งยิ่งถ้าแบบพอมันอย่างเงี้ยแล้วไปดูอะมันก็จะลิ่งเริ่มอินละ
ไอ้
เริ่ม
มัน
บางบาง
เริ่ม
จะเริ่มโดนป้ายแล้ว
จริงงั้นผมก็ยืนฟังอยู่ ยืนฟังนั่งฟังอยู่เออมันก็สนุกดีครับ
เออ
เนี่ยฮะ เนี่ยแหละชอบตรงนี้ป๊อก
กดปุ๊บ
ป๊อก แล้วเขาก็หมุน
แล้วก็หมุน
แต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องก็จะหมุนหมุนแรงได้หน่อยอะไรเงี้ย
หมุนละอืม
อ่า
เออแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันหนัก
มันหนักมันถ่วง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวอันนี้
อ่า
นั่นแสดงว่ามันก็จะมีไอ้พวกไอ้ตลับเนี้ย
ลองดู
อ่า
เยอะดิ
อันเนี้ยแบบเร็ว
อ๋
อื
ๆอะไรประมาณเนี้ย
ม
อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองมั่ง
มันจะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เป็น sound เสียงพวกนาฬิกาอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่มีออก
ในเป็นธนาคาร
ซีเอสเอ็ม ใช่ไหม
ยังครับยังยัง
อ๋อ
กด แล้วก็
แล้วก็หมุน
หมุน
ดันต้องดัน
อ๋อดัน
ดัน
ดันต้องดันแบบ
ปึ๊บอ้าวหลายรอบก็
อันนี้เกินรอบอ่าอันนี้แหละฮะนั่นนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่บงเดี๋ยวได้ของแถม <laughs> เอาไปเล่นบ้าน
กดปุ๊บ
แล้วก็หมุนหมุนแรงๆอ่ะพี่ต้องหมุนแรงๆหน่อย
โอ้โอ้ อ่า
อ๋อเมื่อกี้พี่ไปกดปุ่มนี้ค้างไว้มันเลยหมุน
อ๋ออ๋อไม่
อ๋อ
ติ้วเลย
อ๋อก็คือกดกดแค่ทีเดียวเพื่อให้มันปลดล็อก
<laughs> ต้องกดแล้วก็ปล่อย แล้วก็
แล้วก็หมุน
อ่
อ่าให้มัน
แล้วเดี๋ยวมันจะมาล็อกของมัน
า
ลงกิ๊ก
เอง
อ่า
อ่า เอาแล้ว
อ๋อมันก็ได้อารมณ์เนาะ
ช่วยกันป้าย
ช่วยกันป้ายป้ายกันเองเนี่ยเดี๋ยวมาชินคันเลียนอีกอะยังไม่จบอ่ะคุณอะ
<laughs> ช่วยกันป้ายแล้วอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้อีกอันนี้อีก
<laughs> อันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวนะ
อันนี้อ่า โอ
นี่
ไม่แต่จริงๆมันต้องมีเสียงไงแต่พอดีอันนี้มันมีปัญหา
อ่า
ก็เลยเอามาแทนก่อน
เดี๋ยว
เนี่ย
คือถ้าถ้าดูหนังด้วยแล้วมาดูเนี่ยอ๋อตอนนั้นไงตอนนี้ไงเนาะแล้วมันจะไล่ชื่อ
แล้ว เขาจะไล่ชื่อ ไล่ชื่อ
คูก้า
โอ้ตรงแผงหน้าปัดจะเป็นนาฬิกาวิ่ง
แล้วก็หน้าปัดจะเปลี่ยนปีไปเรื่อย
อ่าเป็นเหมือนปีปฏิทินแหละครับ
ๆเออ
วิ่งไปเรื่อย
อ้าวแปลงได้แล้วพี่เอก
ๆวิ่ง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 
สูงหน่อย
แล้วก็
กดเลย
อ่ะ
ผมจับให้
อ่าลง้ล็อกพอดี
โอ
มันก็จะมันก็จะทีละฝั่งก็คือฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไปฝั่งนี้
อ๋อมันหน่วง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงอ่ะก็จบอันนี้
อ๋อ มันจะเล่นเสียงฝั่งนี้เสร็จ
เสียง
ก่อนแล้ว
แล้วมาเล่น
อ่า
ก็มาด้านนี้
ฝั่งนี้
อ่า โอ้โห
อืม นั้นพวกเข็มเข็มขัดไรเดอร์ถ้าถ้ายุคโชวะนี่คือไม่ค่อยมีอะไร
อลังการ
ก็
ใช่ไหมมันจะ
ก็คือแค่เข็มขัดอย่าง
ใช่
อินแค่
เดียวแล้วก็เป็นเสียงเป็นอะไร
อืม
ธรรมดาเป็นเสียงมี
เลยธรรมดา
อ่า
พัดลมใบพัดหมุนวี
ใช่ใช่
หนึ่ง อะไรเงี้ย
อ่ามีเสียงติ๊ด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 สมัยก่อน
แล้วพอมายุค ยุคที่เบอร์เปลี่ยนแปลงก็คือพวกคูก้าใช่ป่ะ
พวกคูก้าแล้ว
ก็จริงๆก็ที่เริ่มที่เริ่มมีลูกเล่นเนี่ยจริงๆก็
ที่จะเริ่มมี ลูกเล่นเยอะ
จะเป็น เอ่อ วี ห้า คาเมซอน เอ่อสกายไรเดอร์ไม่ซูเปอร์วัน
ๆจะมีซุปเปอร์วันที่จะมีเปลี่ยนแขน
ซูเปอร์วัน ซูเปอร์วันจะเริ่มแบบมี
ถุงมือ
เริ่มมีลูกเล่นถุงมือป่ะ
อ๋อต้องต้องบอกว่าเริ่มจริงๆเริ่มจากสตองเกอร์ที่มี
สตรองเกอร์เหรอ
อ๋อ
ที่มีร่างอีกร่างหนึ่ง
อ๋อที่เป็นสีเงินอะไรใช่
ลังชาร์จอัพ
อ่าที่หัวหัวเป็นสิ่งอ่าใช่เพราะว่า
ป่ะชาร์จอัพอ่ะอ่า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 
ชาร์จอัพ
ก่อนหน้านั้น
เริ่มเริ่มเปลี่ยนเริ่มแบบมีสองร่างสามร่าง
อ่าเริ่มเริ่ม
ครับ เริ่ม
เริ่มแบบว่ามีอัปเกรดอะไรเงี้ยครับ
แต่ยุคยุคเฮเซนี่คือแบบหลายร่างมาก
แล้วพอเริ่มจากนั้นมา
ครับ
มีมีคู่หูอีก
เสร็จอัน อัน
อ่า
ถ้าถ้าโชวะก็คือเน้นคู่หูถูกไหม
อืม
เพราะว่าแบบทุกเรื่องจะมีแบบมีคนช่วย
อ่า อ่าจะแต่มันจะเป็นคู่หูคนที่เป็นคนใช่ป่ะ
ครับ
อ่า
อืม
แต่พอเฮเซคู่หูจะเป็นไรเดอร์ด้วยกัน
ใช่ใช่แล้วแปลงร่างไม่ได้ อ่า
ใช่
เออ
จะเริ่มมีแบบ
เริ่มมีคู่ก็ตั้งแต่ V
เออเริ่มมีไรเดอร์เยอะขึ้น
V สาม V สี่
ใช่ไหม
อู้แต่จริงๆถ้าถ้าดับจริงๆก็ต้อง วี หนึ่ง วี สอง วีสาม
อ่
วีหนึ่ง
ที่แบ
า
วีสองวีสามนี้ก็
บเจอด้วยกัน
ใช่ใช่
เป็น
อ่า
พวกกันสี่ก็ยังอยู่ในกลุ่มก้อน
ใช่สี่แล้ว
หนึ่ง
เดียวกัน
ก็จริงๆก็คือพอผ่านไปปุ๊บมันจะมีพวก movie ที่เอาหนึ่งเอาสองเอาสามเอาสี่มาเจอกันแล้วก็ไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า
อ่าใช่ อ่าแล้วมันจะ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
มีไอ้เด็กๆที่
อ่า
เออ
มีไอ้
ผมว่าชอบดูมากเลย
ไอ้มดแดงพบหนุมานอะไรวะ
ที่บ้านเรานะ
เออบ้านเรามีทำอ่ะเออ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 จำได้
ที่บ้านเรา มันจะมีหนุมาน หนุมานพบไอ้มดแดง
หนุมานพบไอ้มดแดง
เมื่อก่อนเราดูสนุก
ยักษ์วัดแจ้งอะไรนะกับจัมโบเออะไร
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่วันจันทร์จำมุย
เมื่อก่อนเนี้ยสนุกเราดูสนุกแต่ตอนโตแล้วอ่ะย้อนกลับไปดู
เออ มัน
ว้าย
เราเราไปอินกับมันได้ไงเนี่ย
ว้าย
นั้นเหมือนของเล่นรุ่นใหม่ๆก็จะต้องหากิมมิคกิมมิคมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือน
กิมมิค ครับ
เหมือนเซนไตมันก็จะพยายามไปแนวหุ่นว่า
จริง
อืม
ต้องมีหุ่นอะไรมีอะไรลูกเล่นอะไรส่วนไรเดอร์ก็จะมาแนวเข็มขัดแปลงร่าง
มีลูกเล่นยังไงบ้าง อือฮึ
ๆใช่ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริมนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลังๆอุปกรณ์เสริมว่าอ่าต้องใช้อันนี้ถึงจะเป็นร่างนี้ร่างนี้เป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอุปกรณ์เสริมของไรเดอร์มันมันมีอะไรน่าเล่นมากกว่าอุปอุปกรณ์แปลงร่างของเซนไตอ่ะ
เยอะ มากแล้ว
อ๋อ
ถูกไหม
ก็ก็ก็เป็นพระเอกเป็นตัวหลักเป็นคนใช้อยู่แล้วฮะพวกนู้นเขาก็แบ่งกันใช้
เออ แต่เซนไตมันก็ใช้แต่มันจะแบบ
มันจะเป็น
มันไม่อินเท่าเท่าไรเดอร์อะ
ไม่อินเท่า ครับ
มันมันร่างมันอาจจะไม่ค่อยเยอะหรือว่าอุปกรณ์ในอุปกรณ์เสริมมันอาจจะไม่ค่อยหลากหลายเท่า
อืม
ของเซนไต
ไรเดอร์
แล้ว
ใช่ไหม
ไรเดอร์ออกมาหลากหลายกว่าเพราะว่าจริงๆคือคนซื้อง่ายกว่า
แล้ว ใช่
อ่า
แล้ว หลังๆเนี่ยมันมีการเฉลี่ยบท
อ่า
จากสีแดงออกไปมากขึ้นเป็นตัวสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองทุกคนจะได้มีรับบท
เออ เออทุกคนก็จะเริ่มรับบทไปใช่ไหม
อ่าอาวุธในการใช้
อีกหน่อยไรเดอร์จะมีห้าคนไหมวะเนี่ย
ของ
ก็มีไปแล้วนะ
<coughs> อ๋อตอนนี้เกิดแล้วอ๋อไรเด
มีไปแล้ว
มีไปแล้วนะมีมีเรื่องที่แบบห้าคนเจ็ดคน
อร์ฮะมีไปละ
สิบสามคนจำได้ไอ้
เซเบอร์
ดาบ
ไอ้ไรเดอร์ริวคิ
อ่ะเรียวคิ
อ๋อริวคีอ่า
เรียวคิแต่อันนั้นยังไม่ชัดเท่าไหร่
เซเบอร์ก็หลายคนใช่ไหม
เซเบอร์
แต่เซเบอร์เนี่ยมันยังอยู่รวมๆกันเป็นก้อนเลยไอ้นั่น
อ๋อ
แบบเป็นทีมไงมีเป็นสี่
มาแล้วก็ตายอ่ามาแล้วก็ตายอ่า
มีเป็นทีมแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่แต่อันนี้เซเบอร์
เออไอไอริวคินี้คือตายไปเรื่อยๆทีละคน
เรียวคินี้มันเป็น
อ๋อ
อ่า
สองคน
จริงๆอ่ะ
มันมันปรากฏนิดเดียว
เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเรื่องของเซเบอร์ก็เดี๋ยวค่อยอัน
ใช่ครับ
เออเซเบอร์ก็น่าเล่นเราต้องเล่นของใหม่
นั้น มีมีไม่
อ๋อมีมีละ
มันก็ไม่ใหม่นะก็ก็เก่าไปแล้วนะเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เอาไว้เรื่องเอา
มัน
ๆของใหม่
ไว้เรื่อง
ใหม่ใหม่สำหรับพวก
สำหรับพวกพี่ไม่เคย
อ๋อ
พวกเรา
เล่น
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไว้เรื่องใหม่จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
เอามีอะไรเสริมไหม
อะไรเสร็จแล้วเหรอ
ซีโออ่ะซีโออ่ะ
ยัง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 ไม่ได้อันนี้เลยอันนี้เราเอามา
เสร็จแล้วเหรอ
อ๋อนี่
ตั้งไว้อ่าอันนี้เป็นเข็มขัดสีทอง
ไอ้นี้ ไอ้นี้คือเข็มขัดของตัวล่าง
ร่างโอมะ
ล่างล่าง
โอมะ
โอมะจิโอ
โอมะ
ร่างสุดยอด
ก็คือล่างตัวที่เขาจะปราบมันถูกไหม
ร่างจักรพรรดิ
ไม่เห็นยากเลยมันออกมาตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วมันก็ย้อนเวลากลับมาให้ตรงเนี้ยเป็นเข็มขัดจอยลอยใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
ก็แค่แม่งเปลี่ยนเป็นเข็มขัดไอ้เหี้ยนี่แล้วมันก็จัดการไอ้นี่ซะก็จบเรื่องแล้วไม่ต้องดูห้าสิบหกสิบตอน
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมันเร็วไป
มันจบเร็วไป
เดี๋ยวมันเร็วไป
เดี๋ยวขายของไม่ทัน
กว่ามันจะหา
มันต้องค่อยๆทยอยออกมาทีละอุปกรณ์ที่
มันต้องค่อยๆขายทีละอัน
เออ
แล้ว ไอ
เหมือนเซนไตก็ค่อยๆออกมาทีละตัว
ชุดเกราะ ร่าง ชุดเกราะร่างแรกๆได้ใช้มาตอนหลัง
ไม่ได้ใช้
โอ้ไม่ได้ใช้
พอแม่งแปลงร่างเป็นตัวนี้เสร็จ
มันไม่มันอยู่นี่นะมันอยู่ในนี้และไอ้นี่ก็ up ไปเป็นอันนี้ up ขึ้นไป
เออ
อ๋อไอตัวนี้คืออัพมา
อีกทีหนึ่ง
เอามาเดี๋ยวนี้
เป็นเข็มขัดนี้อ๋อ
เออ
หมายถึง
มันรวม
ไม่ไม่เชิง
ไอ้หมดเนี่ย
เป็นในนี้
หมายถึงว่าไอ้แบบผมได้ไลวอตครบเอ่อ
พอได้ตัว
เอาไลท์วอต
ยี่
นี้ครบ
มารวมเป็นตัวนี้
ยี่สิบเก้าลูกยี่สิบลูกแล้วมันก็เลยกลาย
อืม
ปุ๊บมันก็กลายเป็นเป็นในนี้
เป็นนี้ ไม่กลายเป็นนี้ก่อน
กลายเป็นนี้
อ๋อ
อ่าพอกลายเป็นอันนี้เสร็จปุ๊บ
แล้วมันก็เป็นภาคหนังโรงจะเป็นตัวสีขาวมาจิโอสี
เออจะมี
อืม
ขาว
มีมีก่อนหน้านี้อีก
อืม
โอ้โห
อีกร่างหนึ่งแล้วไอ้ไอ้ร่างเนี้ยมันเกิดจากแบบมันเออเพื่อนมันตาย
ไอ้เกรซไอ้เกรซ
อ๋อ
เพื่อนมันตาย
ไอ้เกรซมันตาย
อ๋อไอเพื่อนซีมันใช่ไหม
ความเศร้า มันเลยหล่อหลอม
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่า
มันก็เลยโกรธโมโห
โลกนี้แม่ง
เออ
แล้วพอมัน
ทำลายให้หมด
พอมาไอ้นี่เสร็จปุ๊บอ่ะพอมาไอ้นี่เสร็จปุ๊บอ่ะตอนจบอ่ะ
อ่า
มันก็ มันเหมือนมันรวมมันรวมไอ้นี่ได้ครบอ่ะแล้วมันจะได้พลังถูกไหมแล้วมันจะขอพรในข้อหนึ่ง
อ่า
อืม
สรุปมันก็ขอพรให้เพื่อนมันอ่ะฟื้น
อ๋อ เราก็
อ๋อ
ไม่มัน
ทำลายตัวนี้
มันล้างมันล้างล้างโลกใหม่หมดเลยให้ให้
ละ ล้างจักรวาล
เออล้างหมดเลย
ให้มันเป็นแบบไม่
กลับไปสู่ปกติ
ทุกคนลืมเรื่อง
อ่า
เรื่องว่าเคยสู้กันเป็นอะไรเงี้ยคือลืมหมดเลย
แล้วเพื่อนมันนะฟื้น
อ่
แล้วก็คือไปเรียนทุก
อืม
า
คนก็ไปเรียนหมดเลย
อ๋อ
อ๋อจบ
เออ ทุกคนไปเรียนหมดเลย
reset ใหม่
อ๋อ reset จักรวาล
ก็คือ reset ใหม่จากที่ว่าเดิมไอเนี่ยก็คือมันทำลายเขาเรียกอะไรทำลายล้างทุก
อืม
เอ่อเพราะว่ามันโกรธแค้นที่เพื่อนตายก็เลยทำลายล้างหมดเลย
อย่างใช่ไหมแต่ว่า อ่าแต่ทีเนี้ยพอพอตอนตอน
อืม
ฆ่าทุกไรเดอร์
จบเหมือนคล้ายๆว่าเปลี่ยนอนาคต
อ่
อ่า
อยากเปลี่ยนอนาคตก็เล
า
อ่า
ยเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่
ครับ
อันนี้ลูกเล่นมีอะไร
เออ
ก็
อันนี้
อันนี้ลูกเล่นมันจะหมุนไม่ได้เสียบไลท์วอตไม่ได้นะครับอืม
มันหมุนไม่ได้เหมือนอันนี้เนาะ
ก็คือเปิดมาปุ๊บ เสียงประมาณนี้
อืม
อ่า
เสียง
แล้วก็คือไปพอแปลงร่างก็คือตกด้านข้างคู่คู่มือ
แปลงร่างพร้อมกัน เสียงอลังการดีนะครับ
อ๋อ
อืม อ่ะผมช่วยดีกว่า
แต่นี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะมันไกลกัน
อืม
เออ
อ่าแล้วหน้าปัด
เดี๋ยวก็ insert เข้ามาอีกทีก็ได้ตอนถ่าย
เดี๋ยวไว้ถ่าย insert ให้เห็น
อือฮึ
อืม นะครับมันก็จะเป็น
อ่า
มันก็จะเป็นหน้าปัดประมาณนี้แล้วทีนี้ก็คือฝั่งฝั่งสองฝั่งเนี้ยก็คือกดข้างเดียวได้ก็จะมีเสียง นะมีเสียงนักแสดงก็คือเสียงที่เขาพูดในหนังอะไรเงี้ย
อ๋อ เสียงของนักแสดง
แต่ละคน
อ่า
ซ้ายขวากดได้หมด
ได้ครับเนี่ย
อ๋อ
แต่มันจะแบ่ง
อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเน้นไปทางของโอมะแต่อันนี้ฝั่งของพระเอกใน
อ่าฮะ
อืม
ปัจจุบัน
อ๋อ
อืมเขาแยกไว้
อ่า
เนี่ย อันนี้เป็นเสียงตอนปัจจุบันอันนี้เสียงของไอ้ตัวตัวโตแล้ว
อ่าฮะ
อ่า
นะ
อ่าฮะ
อืม
นะครับ
เออ
อ๋อ
มันก็เป็นลูกเล่น
แล้วทีนี้ ไม่ตาย
ไม้ตายคือ
ก็คือกดพร้อมกันอีกปึ้งปุ๊บมันจะเลือกได้
กดพร้อมกัน
เนี่ยมันก็จะมี double เนี่ยก็คือมันจะ
อ๋อมันขึ้นปีเลยเนาะ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นตัว
ขึ้นปี
ใช่ไหมมันขึ้นปี
ตัวปีใช่ขึ้นตัวปีก็คือปีตรงไหนก็คือไรเดอร์
อ๋อ
อ๋อ
ของตัวนั้น
แล้วมันก็ใช้ท่าไม้ตายของไรเดอร์นั่นเลย
ใช่ครับผม
อืม
ก็คือฝั่งเนี้ยจะเน้นไปทางเอ่อ
เออ แล้วเราก็
double
อืม
ถึงบิลฝั่งนี้
มัน
เป็น
ตั้งแต่คูกะถึงดีเค
เป็นนีโอ
อ๋อ มันก็เป็นแผนแยบยลของ อันนี้บันไดถูกไหม
อืม
ที่ว่าเอาไรเดอร์เก่าๆมา
ใช่ครับเลือกได้ครับ
อืม
แล้วเด็กรุ่นใหม่มาเล่นอันเนี้ยก็อยากรู้ว่า
ก็
เฮ้ยครูกล้ามคืออะไรก็ตามกลับ
อ่า
อ๋อก็เป็นไป
ไปตาม
อ่าอ่า
ได้นะ
กลับไปตามกลับไปทีละไรเดอร์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เหมือน
ก็เหมือนกับไอ
เหมือนหนังสือ
เซนไตมันก็ ที่แบบตามกับเออโก
อ๋อโกไคเจอร์
ใช่ใช่ใช่
ไคเจอร์ตามกลับไปหาพระเอกแล้วก็เก็บคีย์คีย์อะไร
เพราะว่าตอนนั้นโกไคโกไคเจอร์กับกับดีเคมันคือ
อืม
ใช่ไหม
ช่วงเดียวกัน
ช่วงเดียวกัน
เออ
แล้วมีมาปะทะกันด้วย
น่าจะมาแนวนี้อะเนาะ มีประธานอีก
อืม
มีมีมีครับ
เอาทั้งเซนไตทั้งไรเดอร์
ปะทะนี่คือ
คือเหมือน เหมือนเขาโปรโมตตัวเดิมๆก็เกี่ยว
คือ ใช่แล้วยังมีข้ามค่ายกันไปข้ามค่ายกันมาด้วย
อ๋อฮะ
ไม่ใช่ปะทะนะฮะข้ามไปก่อนข้ามกลับมา
ข้ามไปแล้วข้ามกลับมาอีก
แล้วก็ปะทะกันด้วย
โอ้
โอ้โห ยุคนั้นสนุกสนาน
เนี่ยแหละ ของเล่นมันก็คงมาแนวนี้ด้วยแหละคิดเผื่อ
ครับแล้ว อ่าคิดเผื่อ
เพราะว่าต้องเรียกว่าคือมันงบพอเขาทำให้อลังการขึ้นมันมีงบต้องบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายมันมีงบที่เพิ่มขึ้นมาถ้าสมมุติเขาเขาสร้างหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วขายไม่ได้กำไรอ่ะ
แล้วก็ก็เอามาขายต่อ ใช่ใช่ เขาก็ไม่อยากสร้างต่อใช่ไหมเออ
เขาเขาก็ไม่ทำหรือว่าสปอนเซอร์เขาอาจจะไม่ได้จ้างแล้วต้องอย่าลืมว่าบันไดเนี่ยคือมันเป็นบริษัทที่มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับ
เออ
อืม
ของญี่ปุ่น
อืม มันก็จะต้อง
ดังนั้นถ้าสมมติว่าถ้าบริษัททำขาดทุนตลอดเวลาเนี่ยนักลงทุนก็ไม่อยากลงทุน
อืม
อืมถูกต้อง
หุ้นก็ต้องร่วงถูกไหม
ถูก
อืม
เนี่ยครับมันก็คือเลยเลยเป็นที่มาว่าทำไมจะต้องขายเยอะทำไมจะต้องกำไรทำไมจะต้องโกด
ต้อง อืมเพราะว่าเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มันมีการนักลงทุนมีการซื้อขายหุ้นมันมีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ย
คือยังไงเขาก็ต้องมี เออ แล้วเขาก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า มันเป็น
<laughs> ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ของใหญ่มันมันหยุด
มันเป็น
แล้วก็
ไม่ได้อะครับ
เงื่อนไข
ต้องลดคอส
เงื่อนไขทาง
ซอยรู้ยัง
ทางธุรกิจนะ
ว่าทำไมเขาต้องลดคุณภาพพลาสติก
จุกๆไปครับ
มันก็นั่นแหละก็คือพอพออยู่ในตลาดมันมัน
ครับมันมันมันมีผลมันมีผล
ใช่
เพราะว่า
มันมีผลมากเลย
หลังๆเองเนี่ยไอตัวกล่องของ
แพ็กเกจก็
ของของตัวไรเดอร์เนี่ย
อ่า
อืมอืม
บางลงด้วยเหมือนกัน
บางลงอืม
ใช่ไหมเออเซนไตก็เป็น
บาง
เป็น
บาง
บางอันนี่เป็นพีบันไดแพงมากแล้วแบบโห
แถม
กล่องบางบางใช่ไหม
กระดาษมันบางเลยอะแล้วแบบ
แถมยังไม่ให้คู่มือด้วย
คู่มือไม่ให้แล้วเดี๋ยวนี้
คู่มือหลังๆก็คือต้องไป
ให้ไปสแกนดูเอา
ไปสแกน
สแกนสแกนดู
เอง
ใช่
คิว อาร์ code ดูเอา
ลดต้นทุนแต่
อ่า
เออ
จริงๆผมผมก็ก็เห็นด้วยกับ
เรื่องนี้
สแกนนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับพอเวลามันเป็นมือสองอะ
อืม
อืม
พวกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยอยู่
อ่า
แล้วก็หายไปนั่นนั่น
เอออ่า
อ่า
หมายความว่าสุดท้ายมันก็คือ
ขยะนะ
เอ่อบางทีมันก็จะมองแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเอ่อบางคนก็จะชอบถูกไหม
บางคนอยากมี
อืม
เอ่อบางคนอยาก้มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการสะสมที่จะต้องแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
นี เอ่อ การสะสมต้อง complete ต้องมีทุกอย่าง
แต่ว่า กลายเป็นว่ามันชอบหายไงเพราะว่า
อืม
เออ
เด็กญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมัน
เด็กเล่นเสร็จก็ทิ้งอ่ะ
หรือใช่มันบางทีหายไปบางทีเล่นไปบางทีฉีกขาด
มันไม่รู้
เออแต่ว่าอุปกรณ์ยังดีอยู่
ไปอะไรเงี้ย
แต่นะ
ไงแต่ขาดแค่เนี้ย
อ่าทีเนี้ย แล้วก็เรื่องเรื่องเนี่ยเรื่องตรงเนี้ยครับเวลาจะหยิบออกมามันมีเทปแปะอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วกว่าจะแกะมาลอกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือ
อืมอืม ต้องไม่ใช้ถุงพลาสติกอีกใบหนึ่ง
อืมทีเนี้ยมันก็เลยกลายว่ามีต้นทุนมีนู่นมีนั่นเขาก็เลย
เออต้องมีถุงอีก เออ
อืม
เปลี่ยนใหม่ว่าเออสแกน
ลดลดไปเลยตัด
อืม
ไปเลยดีกว่าก็ก็
ไปเลย
ดีตรงที่ว่าอ่าเขาได้ลดต้นทุนจริงๆดีสำหรับคนสะสมด้วยที่ว่าก็ก็สแกนดูไปก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อ่า อืมอืม
เออเออ
อาจจะเป็นมันจะดีตรงที่ว่าอาจจะเป็นสีก็ได้
อืม ใช่แล้วมันละเอียดด้วย
อืมใช่ใช่มันละเอียดกว่า
อืม
อย่างนี้เขาอาจจะทำได้หลายหน้ามากกว่าเดิมก็ได้
อืม
ครับ
เออผมว่าก็โอเคนะก็ก็ก็ถือว่าก็ก็ดี
อืม อ่า
แล้วเขาก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนไปเนาะ
ระดับหนึ่ง อืมนี่เรา
เหมือนหลังๆบันไดก็จะเอามา
แล้ว
demo ให้ดูก่อนเลย
ด้านหลังกล่องนะครับเอออย่างของกีดอ่ะก็คือคู่มือคือด้านหลังกล่องเลยมันบอก
เออ
อ๋อ
วิธีเล่นหมดเลยหนึ่ง
อ๋อบอก
อ๋ออ๋อ
สองสามสี่ห้า
ด้านหลังไปเลย
ของใหม่ๆ
ใช่เป็นด้านหลังไปเลยครับ
ให้ให้เคลียร์ในในผลิตผลิตภัณฑ์ไปเลย
ก็ ก็ดีนะ ในกล่องไปเลยใช่
อื
ในกล่องครับ
ครับ
ม
อืว่าทำอะไรได้บ้าง
ส่วน ส่วนบางเรื่องที่แบบอย่างเป็นพวกพีบันไดที่มันจะต้องแบบมีวิธีเล่นมากมายอะไรเงี้ยก็
อืม ฮะ
ก็ <chuckles> อันนั้นมันเยอะไปไงมันไม่สัหลัง
อืม
อ๋อ
กล่องมันไม่พออยู่แล้ว
อืมครับ
ของโอ๊ตนี่อย่างเคียวนอกจากไรเดอร์
ครับ
มีมีพวก
อุลตร้าแมน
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 เซนไต
อันนี้ก็มีอุปกรณ์แปลงเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่มีอุปกรณ์แปลงร่าง
แล้วพวก fig ก็มี fig มีไหม figure
ก็มีเหมือนกันครับ
อืม
อืม
อุลตร้าแมนเนี่ยอุลตร้าแมนมันจะเน้นขายไปที่
ร้าน
เอ่อ soft เอ
อ๋อ
ซอฟ่
อ fig
ใช่
คือแต่ก่อนจะเป็นขายยานแต่ยานขายไม่ดี
อ่า
อ่าฮะมันก็จะเป็น
เออ
soft soft soft
อืม
ก็จะเป็นพวก
แต่ละร่างใหม่ๆ
ซอฟอุลตร้าแมน
soft soft เป็นเป็นแบบเป็นแบบตัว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 อะไรเงี้ยใช่ครับมันจะมีรุ่น
ใช่ไหม ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใช่ป่ะ อ่าฮะ
DX มีรุ่น
อ่า
Spark Doll อะไรเงี้ย
แต่อุลตร้าแมนอุปกรณ์แปลงร่างมันจะไม่ค่อยเยอะเท่า
อ๋อ
ก็
ใช่ไหม
ใช่ครับด้วยว่า อืมอืมเขาเรียกว่าด้วยว่าจำนวนตอนมันน้อยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งด้วย
อืม
อ๋อโอ
อืม
้
แล้วก็อีกอย่างคือด้วยอุลตร้าแมนเนี่ยเอ่อมันทำเขาเรียกไงมัน concept มันคนละคนละอย่างกับไรเดอร์อะ
คนละแบบกับไรเดอร์
ครับ
อืมมันมีข้อจำกัดเยอะ
อืมอืมอืม
อืม
เออ
อืม
อืมอืม
บางอย่างมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำร่างให้มันเยอะมาก
อ๋อ
อ่าฮะ
ได้แล้วเขาก็ลอง
อ๋อ
test แล้วทั้งว่ามีอุลตร้าแมนหลายคนมีที่แปลงร่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็
มันมันก็อาจจะยังไม่ work สำหรับต้นทุนในการสร้างหนังอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะ
อ๋อ
เออทีเนี้ยพอ soft ก็เหมือนจะดีขึ้นตรงที่ว่าบางคนเขาชอบเก็บแบบวางวางวางรวมๆกัน
เขาเก็บมาตั้งแต่ตัวแรกแล้วฮะเขาเก็บให้ครบ
ใช่ครับ
ใช่
ตั้งแต่
แต่เขาก็พยายามยังยัง
อุลตร้า
ยัง
แค่
แมน
ยังพยายามจะขายหาจุดให้มันลงตัวของอุลตร้าแมนอยู่นะเพราะ
เออ
ใช่ครับ
อุลตร้าแมนยอดขายสู้ไรเดอร์ไม่ได้
ใช่ใช่
อืม
สำหรับอุลตร้าแมนอย่างขอถ้าใครที่ก็แค่ซื้อซื้อทุกปีให้ทันก็พอละเพราะว่าแต่ละปีถ้าเราซื้อ
อืม
มันก็ออกแค่หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วก็หลังๆมันจะมีเพื่อนอะไรด้วย
แต่ละตัวมันก็ออกหนึ่ง ออกมา เป็น season ดี
และ
ใช่ป่ะ
กว่ามันไม่ถึงปี
และอย่างคือ คือเหมือนจำนวนเงินคนมีอยู่แค่เท่านี้ครับแต่ว่ามันมีให้เลือกซื้ออย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
อ่าดังนั้นมันก็ต้องมีการแย่งแย่ง
อืม
แย่ง
แย่ง
เลือก
ตลาดกัน
ตลาดกัน
ขายกัน
เออ
ครับ
คือจะจะเล่นทุกอย่างก็ก็ก็เหนื่อย
อืม อืม
หลายตัว
อ่าใช่ครับ
<laughs> เซนไตก็จะเอาไรเดอร์ก็จะเอาอุลตร้าแมนกูก็จะเอา
แล้วได้ก็เนี่ย ครบ <laughs> เต็มบ้านพอดีครับเต็มบ้านเต็ม
คน
ตา
ช่อง
คนก็เก็บไม่ไหว
ฟอร์เมอร์กูก็จะเอาตาย
เดี๋ยวจะมีบันไดเดี๋ยวจะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอฟรีด้วย
ของปกติอะไร ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็
โอ้
เออ
โอ้
โอเคโอเค
ก็มีหลากหลายเหตุผล
วันนี้
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณเคียวสกิมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ให้ความรู้มากมาย
เนี่ยทำให้เราแบบ
ให้เรา ชุ่มชื่นอ้าว
อ้าวพี่พี่ยังกดอันนี้
อะไร
กดอันนี้ค่ะ
อ่า
นี่
เริ่ม
ได้
ใช้ได้
เริ่มแล้ว
สักทีวะ
เดี๋ยวได้
มันจะเริ่มมี
ได้สักทีละ
กลับไปที่บ้านนะ มันจะตามพี่
นี่ <laughs> โอเคโอเค
ดีใจดีใจ
ก็
และจริงๆพวกนี้มันจะมีสายอะไรอย่างนี้ด้วย
ยังไง
อ่า
นะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาเพราะว่ามันก็เดี๋ยวจะ
อ่า คือเอวพวกพวกผมคาดไม่ได้คาดไม่ถึง
ทุบข้ามไม่ถึง ข้ามไม่ถึงละ ข้ามไม่ถึง
เอ่อก็ยังไงขอบคุณเคียวซากิแล้วแวะแวะมาให้เรารีวิว
ครับ
มาเรื่อยๆนะ
กันหลายๆตัวเรื่อยๆนะ
ครับมาเรื่อย
อย่างน้อยก็สัปดาห์สองสัปดาห์สักเข็มขัดสองเข็มขัด
ๆใช่ให้พวกเราได้กระชุ่มกระชวย
มีตั้งร้อยเข็มขัดนะ
กลับไปในวัยเด็กนะครับ
โอเค ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้เราด้วยนะที่ช่อง
robocafe คร
อ๋อจะเปัลี่ยนเป็น Kyozaki โอเคครับ
บเปลี่ยนเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ